อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ Speedwear เข้ามาดูในช็อปเราแล้ว เรามีสินค้าตอนนี้ต้องให้เข้ากับเทศกาลอะไรดีกว่า เป็นเทศกาลอะไร ฤดูหนาวใช่ไหมอ่ะเรามี hood collection ของ Speedwear ตอนนี้มีอยู่เหลือสองคอลเลกชันนะ เด็ดๆเลยเป็นผ้า cotton นะบอกก่อนนี่ เดี๋ยวจะให้แนะนำให้ดู ของเราเป็นงานสกรีนนะ อันนี้เป็นงานใหม่ล่าสุดนี่ชัดไหมบัง นี่ประมาณนี้ อันนี้เป็นงานสกรีนนะ เป็นงานผ้า cotton เกล็ดปลานะ นี่ด้านหน้าประมาณนี้ นี่นะครับ นี่เชือก นี่เลยบอกเลยนี่ดูเนื้อผ้าก่อนนี่นี่ไปดูว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ นี่ของเรามันเป็นเกล็ดปลานะแบบนี้เลยนะ นี่ เห็นไหมเอ่ยนี่เขาเรียกว่ามันกึ่งกึ่งผ้าแบนแล้วกันตัวเนี้ย น้ำหนักค่อนข้างมีสำหรับคนที่ใส่แล้วมีทรงนะสำหรับตัวนี้สำหรับวัยรุ่น Speedwear นะ แล้วก็อีกหนึ่งคอลเลกชันตัวนี้ที่ขายดีเหมือนกัน แต่บอกก่อนนะว่าตัวเนี้ยเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะนี่เห็นไหมตัวนี้เป็นงานสกรีนบอกเลยนะเป็นงานสกรีนเรืองแสงนะ ตัวนี้เป็นงานของคอลเลกชันตั้งแต่ต้นปี แต่บอกเลยว่าขายดีมากตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนเดิม ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นลายเซ็นนะ นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้เชือกเหมือนเดิมพรีเมียม ผ้า cotton นะครับ ตัวนี้บอกเลยผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของเราไม่มีผสมนะ นี่ใส่แล้วร้อนแน่นอน เพราะว่าเป็น hood กันหนาวนะครับ บอกเลยว่า hood กันหนาวจริง ๆ นะ บอกเลยตัวนี้น้ำหนักบอกเลยว่าตัวนี้ ประมาณหนึ่งกิโลนะ บอกเลยเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งกิโลนะ ไม่ได้โม้นะ บอกก่อนคือหนักมากสำหรับ คนที่ใส่ กันหนาวจริง ๆ กันหนาวกันลมบอกเลยตอบโจทย์มากตรงนี้ ไม่ได้แบบว่าใส่แค่โชว์อย่างเดียวนะ ต้องกันหนาวได้ด้วยอ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง คอลเลกชันอันนี้เป็นคอลเลกชันแรก ตัวนี้จะเป็นเกรดรองลงมาหน่อยคือ เป็นงานเสื้อพิมพ์ลายนะ แต่เป็นเสื้อ hood นะ จะเป็นงานพิมพ์ลายนะ เป็นเนื้อผ้า อันนี้เป็นเนื้อผ้าอะไรเอ่ยอ๋อโอเค อันนี้เป็นเนื้อผ้าสกูบ้า นี่ อันนี้เป็นงาน sublimation นะ บอกก่อนนี่ ของเรารับผลิตด้วยนะ ตัวนี้เป็นงานขายคอลเลกชันของ Speedwear นะ นี่ มีกระเป๋า มีหมวก มีเชือกเหมือนเดิม พรีเมียมเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็เราจะพามาดูนี่อีกหนึ่งมุมของเรา ตรงนี้จะเป็นงานคอลเลกชัน ใหม่นะครับ เป็นงานคอลเลกชันใหม่เลยนี่ ล่าสุดที่เราไปเปิดบูธกับของวัยรุ่น ศูนย์แปด ที่วัยรุ่นสาย drag เขาไปแข่งกันนะครับจนเป็นเทอร์โบใหญ่นะ อันนี้เราได้ร่วมงานกับของเจ้าของงานเขาคือ collab ระหว่าง วัยรุ่น ศูนย์แปด กับ Speedwear ซึ่งให้เราไปขายในงานนะ ตัวนี้บอกเลยขายดีมาก แต่ยังมีเหลืออยู่นะ เหลือจำนวนจำกัดนะ ไม่เหลือไม่เยอะ เหลือไม่กี่ไซส์มีเหลือแค่ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นงานเรืองแสง อ่ะ เราซูมดูก่อนนะ นี่ดูความละ คือดูรายละเอียดนะ ผมบอกเลยนะว่าชัดมาก นะครับบล็อกของเรานะ คัดสรรอย่างดีนะ ในเรื่องของรายละเอียดขอบบล็อกอะไรต่างๆ คมชัดแน่นอนของเรา ไม่แพ้งานพรีเมียมแน่นอน ไม่แพ้เกรดห้างแน่นอน รับประกันคุณภาพนะ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคอลเลกชันใหม่จากทาง Speedwear ที่ออกมาตอนนี้ คือบอกเลยว่า ขายดีมากสำหรับวัยรุ่นออกแนว street แต่ว่าเป็นงานเสื้อพิมพ์ลาย ซึ่งราคาไม่แพงบอกเลยนะไม่แพงในช่องทางออนไลน์เรามีขายทุกแพลตฟอร์มนะ นี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะ นี่ด้านด้านหลังประมาณนี้อ่ะดูเห็นลายไหมคมชัดไหมนี่ สีสดนะ บอกก่อนสีสดมากนี่ ประมาณนี้ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นลายเหมือนกราฟฟิตี้ ก็จะประมาณนี้ อ่านี่นะ ประมาณนี้กราฟฟิตี้ข้างหน้าเป็นลายเงาประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ของแท้นะ ป้ายต้องเป็นป้าย Speedwear แบบนี้นะ ของแท้ นี่ประมาณนี้ชัดไหม Speedwear นะครับ ตัวนี้ที่ผมโชว์อยู่เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ อ่า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ ตอนนี้บอกเลยว่าออเดอร์ของเราเยอะมากล้น นี่ของเรารอจะส่งอีกหลายรายการนะครับ ก็จะเป็นว่าจะเป็นเสื้อพิมพ์ลายของแก๊งแต่ละแก๊งจะสั่งมาตอนนี้คือเยอะมากของทุกที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือ หนึ่งวันจะมีแบบกระจัดกระจายแล้วส่งทุกวันนะ บอกก่อนคือส่งทุกวันไม่ใช่แบบว่าเอามากองแล้วหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะส่งไม่มีนะครับ ลูกค้าโทรตามงานทุกวันนี่ก็จะมานี้ อันนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ลูกค้าทางบางยะแพรกอันนี้ลูกค้าประจำของเราสั่งรอบนึงก็มีสี่ห้าร้อยตัวนะ ก็อยากได้เสื้อแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเสื้อสกรีน เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อแขนยาว เสื้อฮู้ด แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ เกี่ยวกับพวกเครื่องแต่งกายนะของ Speedwear เรารับผลิตทุกรูปแบบนะ ยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผม